ฮัลโหล สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarin Kp ก็วันนี้เราก็กลับมาทำ
Sarin Kp
reaction กันอีกแล้ว
ใช่
วันนี้เรามาตามคำเรียกร้องของทุกคนที่ทุกคนให้เรา
อืม
react
aespa ใช
ใช่ก็คือ
่
next level next
เลเวล อ่ะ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 เป็นไงล่ะ
อ่ะอ่ะ <laughs> อ่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่า
อืมมีความลอกโลกนิดนึง โอ้
next level นี่คืออะไร อัพไปอีกขั้นเหรอ
ใช่
อืม
อ๋อนางเอาเพลงนางมีเพลงอยู่แล้วนางเอามาทำใหม่ Next Level ใช่
ใช่ มันเป็นเพลงของอะไรนะ
หนังเรื่องอะไรสักอย่าง
หนัง เออฟาสสักอย่าง เพลงเนี้ยชชอบเชื่อไหม ชอบหนิงหนิงมาก
น้องชีชายมากเลยอ่ะ
พอทำผมสีแดงแล้วแบบด้วยผิวที่มันขาวอ่ะ มันขับผิวออกมา
มาก โอ้โห นี่วินเทอร์ใช่ปะ
ในวินเทอร์
เหมือนลูกสาวไทยอน
อืมเนี่ยดูดิหนิงดิ
โอ้หนิงหนิงสวยมาก
ออร่าแบบไม่รู้ไม่รู้ไปเอาพลังอะไรมาจากไหนแบบชายมาก
ชีชายมากเลยเนาะ เนาะ
สวยมาก
เออเด่นมากเลยเนาะหนิงหนิงอ่ะ
เนาะ คาริน่าก็แบบก็สวยอยู่แล้วอะ
คาน่าเออสวยอยู่แล้ว
คาริน่าสวยอยู่แล้ว มัน อืม
จึ้งอ่ะ
MV มันจึ้งมาก
ลายเต้นของ sm เขาจะคล้ายๆกันเลยเนาะแบบ
อืม
ยั่วยวนนิดนึง เออ
เออจีเซลจีเซล
สวยนะ
เราชอบอย่างหนึ่งตรงไหนรู้ปะ
อือฮึ
ตรงที่ว่าพอเอาเพลงที่มีอยู่แล้วมาทำมารีมิกซ์ใหม่อ่ะ
อืม
ปังกว่าเดิม
ใช่ ถือว่าเลิศนะ
คือแบบ ใช่คือแบบคือมันหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินเพลงนี้แต่พอมารู้จักจาก
อืม
aespa แล้วคือแบบติดหูไปเลยอ่ะ
ใช่ติดหูมากกว่าเพลงออริจิ
ใช่ ใช่
อู้เนี่ยสวยมากอ่ะ
สวยมาก
จึ้งมาก เสียงดีมากนะ
ใช
ว่าไม่ได้นะ
่
โห
วินเทอร์ก็สวยอ่ะ
เนาะ โหท่อนเนี้ยชอบท่อนนี้มากเลยอ่ะ
ตึง
เอ ไอ สาว
ใช่ชอบหนิงหนิงอ่ะหนิงหนิงสวยมาก
เนาะ อุ้ยชีไปเอาพลังอะไรของชีมาจากไหน sm ร้องเพลงเพอเนาะ ร้องเพลงเพอมาก
อุ๊ย ชีก็ยังไม่เอาอวตารออกมาเต็มตัวเนาะชีก็ยังแบบว่าโผล่ๆมาบ้างนิดหน่อย
อืมอืมอ๋อแต่อวตารหน้าน่าจะไม่เหมือนเรา
เหมือนแต่ว่าเหมือนแบบมันก็ต้องแบบทรงผมทรงผมก็เปลี่ยนไปไง
เออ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  เอฟเฟกต์เยอะมาก
ใช่ นี่ไงมันมีอีนี่ไงแมมบ้าไง
งูเหรออ๋อ
งูไงก็แบบ มันยังออกมาได้ไม่หมด
อืม
ชอบแบบอุ้ยคาริน่าทำผมตรงนี้แล้วแบบว่าหวานมากที่มัดแกะไปแก
ทั้งที่ที่หน้าแบบ fierce เวอร์
ใช่
ใครหน้าคือ visual แบบ sm แบบติ๊กถูกติ๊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 กเลยอะ
อืม
หน้าสวยมากอะ
เราชอบตรงที่แบบมันมีท่าเต้นและท่าเต้นมันมันนะมันสนุกอ่ะ
อืม อ่ะมีท่านี้ด้วย
จีเซลสวยขึ้นเนาะ
จริง จีเซลนี่เป็นคนเกาหลีปะหรือว่า
ญี่ปุ่นจีเซลญี่ปุ่น
อ๋อเกาหลีสองเกาหลี
หนิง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 จีนวินเทอร์แล้วก็คาริน่าเป็นเกาหลี
จึ้งมาก
Next Level
เราว่าไม่ได้นะสำเนียงอิงดีนะ
อืม
สำเนียงอิงเลิศมาก
เราเต้นแบบลายแบบแข็ง
อืม
ก็จบไปแล้วสำหรับ Reaction aespa Next Level
Next level อ่า โอเค
<laughs> ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่น่าจับตามองแล้วก็เราชอบอยู่แล้ว
ใช่ แล้วมาแรงมาก
ใช่เพราะว่าเพลงอ่ะทำออกมาดีเป็นเพลงที่ติดหูเหมือนเพลงแรกที่ทำออกมา
อืม แบ็คแมมบ้า
Mac Black Mamba ใช่อันนั้นก็คือแบบท่าเต้นมันมากก็คือ
อืมเดบิวต์มาคือจึ้งเลย
ใช่
แต่แต่เพลงเพลงดีนะเพลงฟังแล้วแบบเข้าใจป้ะถ้าแบบว่าเราเอาเพลงมาแล้วแบบว่ามันมันมีมันมันมีข้อเปรียบเทียบอยู่แล้วอะ
อ่า ใช่ถ้าหนูเอาเพลงเขามาทำแล้วแบบเอามารีรีมิกซ์เองรีมิกซ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ ใช่ ถ้าแบบเราทำไม่ดีก็โดนสาป
ใช่แต่เนี้ยทำดี
แต่นี้ทำดีติดหู
มันอาจจะมีความงงเล็กน้อยที่มันจะแบบเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้าเดี๋ยวมีแรปนู่นนี่นั่นแต่พอ
<chuckles>
ฟังหลายๆรอบฟัง
อืม
เออเพราะดีคือแบบว่ามันติดหูดีนะคือแบบพอปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะท่อนช้าแล้วอ่ะมันเหมือนแบบเหมือนเราลืมเวอร์เวอร์ชันแบบ original ไปแล้วอ่ะใช่
เลิศ อื ม ลืมไปเลยเหมือนคิดว่าเนี้ยแบบว่าจึ้งสุด
ใช่ ก็คือแบบเพลงเพราะติดหูมากๆก็สำหรับวันนี้เราก็ไปกันแค่นี้แหละ
ใช่
ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรอีก ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาทำให้อีกนะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
상상도 못한 blackout. You.